กราบเรียนคณะกรรมการนะครับ แล้วก็ ผู้เข้าร่วมทุกคนนะครับ ผมนายอุกฤษสุขใสนักวิชาการแพทย์ชำนาญการพิเศษนะครับ จากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 1/1 เชียงรายเนี่ยจะมานำเสนอการประเมินผลสำเร็จของการพัฒนาเครือข่าย วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนในจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่และน่านนะครับในปี 2567 ที่มาและความสำคัญนะครับ ก็ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ได้พัฒนาศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมและเทคโนโลยีในด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ และมีการศึกษาทางด้าน detection ด้วยนะครับ ว่าชุมชนสามารถเฝ้าระวังและจัดการปัญหาได้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งเรามีภาคีเครือข่ายนะครับ เช่น อบจ สสจ สสอ นะครับ หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ และมีอสมนะครับ อสมที่เราว่านี่อสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนเนี่ยเป็นอสมที่ผ่านหลักสูตรของเรานะครับของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ ซึ่งเป็นกลไกหลักที่ช่วยขับเคลื่อนศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน หรือว่าศูนย์แจ้งเตือนภัยในปีนี้นะครับ แล้วก็มีการเฝ้าระวัง รับเรื่องร้องเรียนปัญหาสุขภาพนะครับ ที่เกิดจากผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในการประเมินผลเนี่ยเราดำเนินการไปแต่ว่าเราดำเนินการในกิจกรรมที่มีเครือข่ายเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งไม่มีอบจ และก็สสจด้วยนะครับ จากปัญหานี้พบว่าเนี่ยเรายังประเมินผลไม่มีอบจและสสจรวมถึงเครือข่ายอื่นด้วยนะครับ ก็เลยว่าเราก็ต้องดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรามีวัตถุประสงค์ของการวิจัยก็ปรากฏว่าอันที่หนึ่งก็ มีเพื่อประเมินความสำเร็จของโครงการนะครับ แล้วก็ศึกษาและพัฒนานะครับ ประเมินผลกระทบของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ เช่นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสม และก็ประชาชนนะครับ เราดำเนินการในปีที่แล้วนะครับ การวิจัยเราแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ เราวิจัยเป็นรูปแบบของผสมผสานนะครับ อันที่1ก็มีการสอบถามจากรายงานการดำเนินงานในการวิจัยเชิงปริมาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์แจ้งเตือนภัย การกระจาย ของศูนย์แจ้งเตือนภัย หรือว่าการกระจายของอสม แล้วก็การพัฒนาอสมด้วยนะครับ แล้วก็มีการสอบถาม ในแบบสอบถามเราใช้ Google Form นะครับในการศึกษาเชิงปริมาณเนี่ยเพราะว่ามีการ ศึกษา ความพึงพอใจของผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่มีผลกระทบต่อการใช้บริการ ซึ่งมีอสมอยู่ทั้งหมด 395 คนนะก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอยู่ 59 คนครับ แล้วก็มีการโฟกัสกลุ่มนะครับอยู่ในส่วนของอสม เจ้าหน้าที่สาธารณสุข แล้วก็รพสตซึ่ง และก็ตัวแทนประชาชน ซึ่งเราไป ดำเนินการอยู่ นะครับ อยู่ 32 กลุ่มนะครับเพื่อเป็น 32 แห่งนะครับและมีการใช้สถิติเชิงพรรณนาในการวิเคราะห์ข้อมูล ครับ ในด้านของผลการวิจัยนะครับด้านของตัวชี้วัดก็พบว่าเรามีศูนย์แจ้งเตือนภัยทั้งใหม่และเก่ารวมกันนะครับ32 แห่งนะครับเป็น100%นะครับแล้วก็มีการกระจายของรายอำเภออยู่40%นะครับ แล้วก็มีเรื่องของพัฒนาอสมอยู่ร้อยละ 140.57 นะครับมี395 คน แล้วก็มีการกระจายอสมอยู่ที่80%ครับ แล้วก็มีการ ตรวจสอบนะครับว่าเราได้ใช้หลักสูตรอสมวิสาหกิจการชุมชนได้หรือไม่นะครับ เราใช้ในแนวทางเดียวกันทั้งประเทศนะครับ แล้วก็มีสัดส่วนการใช้จ่ายงบประมาณเราคิดอยู่ที่ 93.27 นะครับซึ่งเป็นโครงการ Kick Off เนี่ยอยู่ที่ 92.62% นะครับแล้วก็การพัฒนาอสมอยู่ที่ 83.838% นะครับ เรามีการ ประกวดอสมด้วยนะครับซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีอสมนักวิชาการแพทย์ ดีเด่นนะครับระดับภาคเหนือนะครับแล้วก็มีอสมวิชาการแพทย์ชุมชนดีเด่นระดับเขตสุขภาพที่1ในปี 66 นะครับ และมีระดับความพึงพอใจของผู้รับบริการนะครับซึ่งเราถือว่าอสมเป็นผู้รับบริการเราอยู่ร้อยละ 93.19% นะครับแล้วก็กลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็คือกลุ่มผู้เป็น ผู้ที่จะ เป็นเจ้าหน้าที่นะครับอยู่ที่ร้อยละ 92.50% นะครับ ทางด้าน benefit ratio นะครับในเรา cost ratio เนี่ยเราประเมินผลประโยชน์ต่อค่าการลงทุนนะครับตอนนี้เราคำนวณได้นะครับก็อยู่ที่ 2.156 นะครับซึ่งเราเห็นว่าเป็นเนี่ยมันมากกว่า1นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ดูโครงการแล้วเราก็บอกโครงการเราคุ้มค่าอยู่ในเชิงเศรษฐศาสตร์นะครับ แล้วก็ประชาชนในชุมชนเนี่ย ทั้งหมด32แห่งนะครับได้รับประโยชน์จากการเฝ้าระวังนี้นะครับ แล้วก็มีการเริ่มกระบวนการประเมินความคุ้มค่าในโครงการด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับทางอ้อมนะครับเราเห็นว่า รัฐบาลนะครับประหยัดงบประมาณในการดูแลและก็รักษาผู้ป่วยนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ ได้ลดและก็ชะลอนะครับในการเกิดปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนของ การประเมินผลกระทบต่อประชาชนนะครับ ดูที่อสมนะครับอสมเนี่ยเขา ปฏิบัติงานในศูนย์แจ้งเตือนภัยนะครับซึ่ง เราเสริมสิ่งที่เรียกว่ามีความรู้ความสามารถให้เขานำไปคัดกรองเฝ้าระวังสุขภาพได้นะครับและซึ่งที่สำคัญคือเขาต้องบอกต่อได้นะครับให้ประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็มีประชาชนที่รอบรู้และเท่าทันในชุมชนเพิ่มขึ้นนะครับ ในสังคมนะครับผลประเมินกระทบต่อสังคมนะครับเพราะว่า ในสังคมเกิดนวัตกรรมนะครับซึ่งแตกต่างกันใน32แห่งเลยนะครับเกิดต้นแบบนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ผมจับได้ก็คือว่ามีจิตสำนึกที่เขาต้องรักบ้านเกิดคือครอบครัวเขามีรายได้นะครับซึ่งเขาก็จะช่วยลดปัญหาที่สำคัญกับเขาอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะการผลักดัน ของการ ดูเรื่องของการวิจัยและการประโยชน์ในการดำเนินการนะครับก็จะมีเรื่องของการผลักดันนโยบายทางด้านระดับกระทรวงนะครับแล้วมีเรื่องของ การวิเคราะห์ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาร่วมกับเครือข่าย ย้ำเลยนะครับต้องร่วมกับเครือข่ายด้วยซึ่งทำให้เราได้แสดงถึงจุดของศูนย์วิทย์เป็นยังไง เครือข่ายเขาเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีการตั้ง Training Center ด้วยซึ่งในปีนี้ก็จะตั้งเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน ด้วยนะครับ แล้วก็มีการพัฒนานักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนซึ่งที่สำคัญคือเราบอกว่าเราพัฒนาอสมอายุเยอะนะครับแต่นอกจากนั้นเนี่ยเรายังพัฒนาตรงนี้ด้วยคืออสมเป็นนักวิทย์น้อยนะครับนักวิทย์น้อยก็คือเข้ามาร่วมนะครับเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนด้วยคือเช่นผาขวางที่เราดำเนินการไปนะครับ และเปิดมุมมองของเด็กๆรุ่นใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็มีการสนับสนุนทางวิชาการนะครับ สร้างด้านชันสูตรนะครับซึ่งไม่เคย ลงพื้นที่ด้วยกันเลยเราก็ต้องมาลงพื้นที่ด้วยกันนะครับมี HPV นะครับมีเรื่องยาเสพติดนะครับมีเรื่องกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ทางด้านการรักษาและการเพิ่ม ศักยภาพนะครับก็มีการจัดทำประกาศเกียรติคุณด้วย นะครับยกย่องเชิดชูนะครับซึ่งปีนี้ก็ได้ คัดเลือกนะครับของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนดีเด่นนะครับคือสอนแม่จั๊วนะครับ ที่แพร่นะครับ แล้วก็มี ต้องเข้าใจนะครับว่าบทบาทมันก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปคือเราต้องการปัญหาในพื้นที่เขาจริงๆนะครับบางพื้นที่มีบางพื้นที่ไม่มีนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีการสร้างกลไกการประเมินศักยภาพนะครับแล้วก็หลักสูตรของเราต้องให้ครอบคลุมนะครับแล้วก็มีการจัดการด้านชุดทดสอบชุดทดสอบนี่สำคัญมากเลยนะฮะ จะทำยังไงให้เขาเข้าถึงง่ายนะครับเข้าถึงเร็วนะครับแล้วก็เข้าถึงได้นะครับซึ่งแตกต่างไปยัง บริบทแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นการประเมินผลความสำเร็จของการพัฒนาเครือข่ายวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนเนี่ยเราคิดว่าทุกภาคีเครือข่ายเรา มีความสำคัญยิ่งในการดำเนินงานนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับทางอสมนะครับเชียงรายพะเยาแพร่น่านนะครับ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนหรือว่าศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ ศูนย์แจ้งเตือนภัยสุขภาพในชุมชนนะครับ อบจ.นะครับอันนี้เรา
มาแล้ว ยังตะกี้เตือนครั้งแรก
ไม่ได้เลยต้องอบจ.แล้วก็สสจ.นะครับ ที่ให้ความร่วมมือและก็ให้ความสะดวกในการวิจัยและเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะก็งานก็
โอเคครับ
น่าสนใจ นะคะขอชื่นชมขอย้อนกลับไปดูหน้าประเมินความคุ้มค่าค่ะ ว่าคำนวณจากอะไรบ้างช่วยอธิบายเพิ่มหน่อยนะคะ
นะครับ ก็เราต้องดู benefit cost ratio นะครับแล้วก็จะดูเรื่องของอสม.อสม.เนี่ยเราคิดว่าอสม.1 คนเนี่ยคิด200 บาทนะครับแล้วก็ศูนย์แจ้งเตือนภัย1คนเราคิด 10,000 บาทเพราะว่าอะไรเพราะเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงเขาบอกว่าเขา ใช้200 บาทกับ 10,000 บาทเนี่ยเกิดขึ้นจริงแล้วก็เราคิดว่า ผลประโยชน์ที่ได้รับแต่5ปี5 ปีแล้วก็อัตราลดรายการคิดในโครงการรัฐบาลนะรัฐบาลเราเนี่ยนะ 8% นะครับเราก็คิดมานะครับแล้วก็รวมต้นทุนในโครงการต้นทุนในโครงการก็คือโครงการแรกคือ Kick Off นะครับ 450,000 บาทแล้วก็โครงการอีกโครงการหนึ่งก็คือ 280,000 บาทนะครับเราก็คิดมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาสู่ที่ คำนวณได้นะครับก็มี present value นะครับส่วนด้วยต้นทุนโครงการนะครับเราคิดได้ 2.156% 2.156 นะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้า benefit cost ratio เนี่ยถ้าเกิดมากกว่า1เนี่ยก็คิดว่าจะคงคุ้มทุนอยู่นะครับอันนี้เป็นส่วนที่เราดำเนินการนะครับ
ก็คืออสมท่านหนึ่งต้นทุน200
ใช่ครับ
ค่ะแล้ว คือจากนี้ไปก็คือเราจะเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน
ครับ
สิ่งที่ดำเนินการเพิ่มในศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนช่วยสรุปอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
สิ่งที่ดำเนินการเรื่องของวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนคือที่สำคัญตอนนี้เนี่ย เราเริ่มใช้ ออนไลน์หลักสูตรออนไลน์ซึ่งปีนี้เนี่ยเมื่อก่อนปีที่ทำโครงการนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราไปทุกแห่ง32แห่งก็คือไปทุกแห่งเลยแต่มาปีนี้ปุ๊บที่เราดำเนินการไปคือเราดำเนินการ เป็นกลุ่มจังหวัดนะครับจังหวัดหนึ่งสัก3กลุ่มนะครับมันอยู่ไกลนะฮะจากน่านก็คิดว่าน่านก็คือ พังปัวทางอำเภอเมืองแล้วก็ทางนาน้อยอย่างเงี้ยครับเราจะเดินการอย่างนี้นะครับสิ่งสำคัญที่ดำเนินการอย่างนี้คือว่า ไป น้อยครั้งนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ไปทีเดียวไปอาทิตย์นะฮะไปน้อยครั้งแล้วก็ได้เท่าเดิมนะครับซึ่งเราก็ดำเนินการมาละในปีนี้ก็ดำเนินการมา เป็นที่เดิมอยู่นะครับก็ นับว่าใช้ได้ดีครับ
นิดนึงค่ะเมื่อกี้ถ้าฟังดูจากคุณอุกิจนะได้นำเสนอเนาะก็สะท้อนว่าโครงการที่เราไปพัฒนาอสมนวิทย์นะคะและแม้กระทั่งการจัดตั้งแลบในชุมชนมีความคุ้มค่า
ครับ
ถูกไหมคะคำถามก็คือว่า จากข้อมูลที่เรานำเสนอว่าเนี่ยเรามีการสร้างเครือข่ายรสมตั้งหลายคนเนี่ยอะไรที่เราเห็นปัญหาของชุมชนเนาะมีอะไรแล้วเป็นแรงบันดาลใจให้เราที่คิดอยากจะทำต่อในการขยาย นะคะส่วนที่หนึ่งแล้วปัญหาที่เราเจอนั้นเรามีวิธีการจัดการยังไงมี case study ไหมคะ
ครับ ครับ เราดำเนินการไปเราเห็นแต่ละที่ไม่เหมือนกันคำว่าไม่เหมือนคือปัญหาบางที่เนี่ยเป็น ด้านผลิตภัณฑ์ผัก บางที่เนี่ยเป็นด้านของยานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละที่เราไม่เหมือนกันเราเห็นว่า ในการดำเนินงานเราเนี่ยเราก็ต้องไป ครบทุกที่นะครับแล้วก็แบ่ง part ว่าถ้าเขาเป็นปัญหาด้านผักจริงๆก็ดำเนินการอย่างนี้ถ้าเป็นด้านยาดำเนินการอย่างนี้ถ้าด้านเครื่องสำอางดำเนินการอย่างนี้เราจะแบ่งปันไปคนละ part นะฮะแต่ที่สำคัญปุ๊บเนี่ยเรามีกรอบใหญ่อยู่ว่าต้องดำเนินการแบบนี้ให้ครบ 100% และเพิ่มเติมส่วนที่เราเกี่ยวข้อง เข้าไปอันนี้เป็นจุดที่เราคิดไว้นะครับแล้วก็ทำอยู่นะครับ แล้วก็ อันที่สองอะไรนะครับ
การจัดการของเรา
ครับแล้วก็การจัดการก็คือว่า ในปีที่ผ่านมาเนี่ย เราดำเนินการไปเป็นภาพใหญ่ก่อนเพราะฉะนั้นเรา ในปีนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการในภาพเล็กนะครับแต่ขยายเครือข่ายให้เพิ่มขึ้นเราขยายจาก32ตอนนี้ตั้งเป้าไว้ที่50นะครับตั้งเป้าให้ไม่มากขึ้นครับผม ก็จะเป็นโจทย์ที่เราต้องดำเนินการนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ผู้นำเสนอนะคะ